สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ เพื่อนๆครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สิบสอง สวยๆ Minor Change เพื่อนๆ หายากๆมากเลยครับคันนี้ รถประวัติมือเดียวป้ายแดงไม่เคยติดแก๊สครับ เปิดราคาเงินสดไม่ถึง สามแสน เพื่อนๆ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเครดิตดีฟรีดาวน์ครับ รถสีบรอนซ์ โอ้โห Minor Change และสวยหล่อกว่าเดิมครับ ไม่ใช่ตัวปี ศูนย์แปด หรือปี สองพันสิบ นะฮะ โอ้โห มือเดียวตัวนี้ปี สิบสอง ครับ สวยครับผมเบาะภายในนี่งามๆเลยเพื่อนๆ งามกิ๊บเลยเพื่อนๆ ต้องรีบจัดแล้วครับคันนี้นะ คุ้มค่าคุ้มราคากันเลยทีเดียว รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ โอ้โห ใครมาก่อนได้ก่อนครับ จองคันนี้ พัน บาทเท่านั้นเองครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ซื้อสดก็ดีครับ มาด่วนๆเลยครับ ใครสนใจโทรมาที่ ศูนย์แปดแปด ห้าแปดสี่ ห้าสามเจ็ดห้า ครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ G ปี สิบสอง ตัว Minor Change ครับ